สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน เบิ้งค่ะพี่น้องดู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 น้องแมว มองมองเพื่อนบ้านอยู่ข้างหน้าต่างค่ะดูค่ะ มีน้องเสือทองน้องหมีทอง น้องกวางทอง พี่ทองกวาวพี่ทองดำค่ะ เบิ้งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวค่ะ มีพี่ทองสี่พันกับคุณแม่ทองเทาค่ะยังไม่มา น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันค่ะ กับน้องแมวสวยๆเนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยลูก สวยสดงดงามเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มาก ๆ เลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ